สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้จะพาพี่น้องนะครับ มาขนเฟืองครับ เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ครับ มาขนเฟืองโดยที่บ่ต้องได้ซื้อนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ดี ให้ได้เบิ่งว่า เอาเฟืองใส่เข่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ขนเฮ็ดเดี๋ยวมันสิได้หลายนะครับ เนี่ยก็ใส่ให้มันเต็มเข่งเด้อพี่น้อง ครับ มันสิอัดได้หลายครับ คันสิเอาใส่ตั้งแต่เข่งซื่อๆนะครับ คันบ่มีเชือกพันตรงกลาง มันก็สิบ่ได้หลายครับ เฮ็ดไปก็สิเหี่ยนะครับ อย่างเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ครับ ดึงมาใส่หูครับ สอดใส่หูครับ ตึงๆ นั่นสิแบกลงไปก่อนก็ได้ครับ ครับ สิได้หลายแบบนี้เลยครับพี่น้อง ครับ ใกล้เต็มรถแล้วครับ ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้มันก็สิใส่ได้แค่เพียงปากจังซี้นะครับ เพียงปากตัวนี้ เพียงปากขอบเข่งจังซี้นะครับ แล้วก็เวลายกต้องยกขึ้นตรงแม่นบ่พี่น้อง ถ้าบ่มีเชือกตัวนี้มัดครับนี่ ถ้ามีเชือกตัวนี้มัดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ เอาเชือก เอาคือจั่งเริ่มแรกนั่นแหละครับ แล้วก็เอาฟางใส่เต็มๆครับ เต็มๆ สวดๆได้เลยครับพี่น้อง เวลาสิแบกก็ดึงเชือกพาดกลางครับ ดึงเชือกพาดกลางแล้วก็ล้มเข่งลงค่อยจั่งแบกกันก็ได้ครับ มันสิได้หลายพี่น้อง มันก็มีเทคนิคดีๆก็มาแชร์ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ หอบใส่กันครับ หอบใส่มันเต็มกัน ยังได้ง่ายปะเฮ็ดแบบนี้
ครับ ครับ แบกได้หลายครับ
เข้ามาชมอย่าลืมนะครับพี่น้อง ฝากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำในเด้อครับเด้อ มันง่ายแบบเฮาครับ เพิ่นน่ะอาย เพิ่นเลยบ่อยากเห็นหน้าเห็นตา ครับ เพิ่นก็สิสอดใส่หูคือจั่งนะครับ สอดใส่หู ดึงตึงๆครับ คันบ่เอาเชือกพันกลางมันก็สิเหี่ยนบ่พี่น้อง
แบกยากครับ
แบกยาก ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ